จากนั้นก็นำน้ำยาซักผ้าที่ได้นะคะ ใส่ลงไปในช่องซักผ้าตามปกติเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน่าจะเคยประสบปัญหานะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เวลาซักผ้าเนี่ย ผ้าก็จะมีกลิ่นอับชื้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้เสื้อผ้าที่ไม่หอมสดชื่นเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีง่ายๆในการทำน้ำยาซักผ้า สูตรที่ทำให้ซักมือหรือว่าจะเป็นซักเครื่องก็ได้นะคะ ทำให้เนื้อผ้าหอมสดชื่นมากๆ แล้วก็มีวัตถุดิบที่น้อยมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกครัวเรือนนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
และเจ๊ปานจะใช้ 3 ตัวนี้เองค่ะ ก็เป็นน้ำยาซักผ้าทั่วๆไปเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำยาซักผ้าเป็นน้ำ ใช้แบบเป็นผงก็ได้นะคะ เวลาเราซักผ้าเนี่ย ใช้น้ำยาซักผ้าประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดานี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ นอกจากใส่อาหารเบเกอรี่ทุกอย่างที่เป็นเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะช่วยทำให้นุ่มฟูนั่นเอง ถ้าเป็นขนมก็นุ่มฟู ถ้าเป็นตัวผ้าเนี่ยผ้าจะนุ่มฟู แล้วก็ทำให้หอมนานด้วยค่ะ เราใส่ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ และสุดท้ายน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนี่ทำให้ผ้าเนี่ยไม่มีกลิ่นอับชื้น แล้วก็ทำให้เพิ่มความสดชื่นให้กับผ้านะคะ เจ๊ปานจะใส่น้ำส้มสายชูประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้ผ้าหอมนาน ที่สำคัญเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยค่ะ บางคนบอกว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยช่วยทำความสะอาดให้ตัวเครื่องซักผ้าได้ดีมากเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ก่อนนะคะ
จากนั้นก็นำน้ำยาซักผ้าที่ได้นะคะ ใส่ลงไปในช่องซักผ้าตามปกติเลยค่ะ ใช้กับเครื่องหรือว่าใช้มือก็ได้นะคะ ซักแบบมือก็แช่น้ำ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตามปกติ แล้วก็ให้เครื่องซักผ้าปั่นตามปกติเลยนะคะ และเมื่อซักออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าไปตาก แต่ตอนนี้เนื้อผ้าหอมมาก นุ่มมาก ชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็นำมาแขวนตากตามปกติเลยนะคะ แดดยิ่งแรงยิ่งหอมสดชื่นเลยค่ะ เนี่ยทำให้ผ้าหอม ใช้เนื้อผ้าแบบไหนก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้ ผ้าทุกผ้าเลย เวลาตากแล้วจะแบบหอมสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตากผ้าเสร็จแล้วเราก็จะได้ผ้าที่นุ่มฟูที่สำคัญนะคะ สดชื่นมากหอมมาก ไร้กลิ่นอับชื้นเลยค่ะ ขั้นตอนแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดู เจ๊ปานขอตัวไปเก็บผ้าก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ